สวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวธนาลีจันทพันธ์นะคะ เป็นครูนะคะที่วิทยาลัยพังโคนพณิชยการนะคะ เป็นหัวหน้าสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ BIGBOT AI ถือว่าเป็นตัวแอปพลิเคชันที่มีความหลากหลาย ถือว่าทันสมัยแล้วเข้าถึงเด็กๆได้ง่าย เพราะว่ามันไม่ยุ่งยากรวดเร็วทันใจใช้ง่ายจริงๆค่ะ เพราะว่ามันมีแอปอะไรแบบสำเร็จมาให้ ก็คือแค่กด generate ก็คือได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าโอเคมากๆค่ะ เซอร์ไพรส์อยู่ตัวหนึ่ง generate เกี่ยวกับเอกสาร เด็กๆก็ว้าวอยู่ เพราะว่าเด็กทำการบ้านเนี้ยค่ะ เด็กๆก็แบบว่าขออนุญาตอัดเสียง <laughs> ก็มา generate เอาอย่างประมาณนี้ค่ะ แต่สำหรับของผู้อาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ง่ายต่อการเหมือนเวลาประชุมอย่างเงี้ยค่ะ ก็รายงานการประชุมอย่างที่ว่าไปก็ง่ายง่ายจริงๆค่ะ เพราะว่าไม่ต้องเสียเวลามานั่งพิมพ์แต่ละตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้ค่ะ นักเรียนนักศึกษาเราก็ถือว่าโอเคนะคะ คือเด็กชอบเล่นมือถือด้วย คือโซเชียล คือหลักๆเลยโซเชียล และทีนี้เราสามารถให้เด็กนะคะใช้ AI เนี่ยในการทำได้เสริม ตัวนี้คือโอเคเลย เพราะว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเด็กก็ได้เงินด้วย คือเด็กเขาใช้ประจำอยู่แล้ว แต่ว่าเราสามารถเอาของตัว BIGBOT เนี่ยค่ะมาใช้เป็นการต่อยอดเนาะให้เด็กไปแชร์ใช่ไหมคะ เพื่อให้เพื่อนที่อยู่ใน Facebook ของเด็กๆนะคะ ส่วนมากคือเด็กเขาจะมีเพื่อนในเฟซอะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะหารายได้พิเศษจากตรงนี้ ใบ certificate ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ มันเป็นเหมือนคล้ายๆใบผ่านทางนะคะ เหมือนอารมณ์เราจะเอาไปสมัครงาน หรือเอาไปเรียนต่ออย่างเงี้ยค่ะ พอมีตรงจุดนี้เนาะของเราตัวใบ certificate ตรงนี้ของทาง BIGBOT ก็คือเกี่ยวกับ AI โดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าสมมุติไปผลงานนะคะ แล้วก็ไปสมัครงานอย่างเงี้ย หรือไปสมัครเรียนต่ออย่างเงี้ย ยังไงเขาต้องดูใบ cert อะเป็นอันดับแรกๆอยู่แล้ว ซึ่งถ้าคุณผ่านการอบรมของเกี่ยวกับ AI ใช่ไหมคะ คือทุกวันนี้เขาใช้อยู่แล้ว คิดว่าถ้ามีใบ cert นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะ แนะนำนะคะตัวของ BIGBOT นะคะแอปพลิเคชันนี้นะคะ ถือว่ามีประโยชน์มากๆ อยากให้ลองใช้กันใช้ง่าย รวดเร็วทันใจ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อทุกคนแน่นอนค่ะ